สบายดีว่าสิ เร็วๆมาพี่น้องสบายดีป้าล
เฮ้อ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 เบิ่งกล้องนำ
ุง กินข้าวเที่ยงเด้อสะ
มาเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
กินข้าวเที่ยงน้ำกันอันนี้ได้สะ
มาเด้อกินสตรอเบอรี่ว่ะ
เฮ้อ สวัสดีป้าลุงแล้ว
ไป
เร็วๆ เอา มาบัดนี้ผักชีฮื้อ
อืม
อย่าให้ก็เหอะถูก
มันก็เค็มแล้วจำยังกระดกกระเดีย กินกัน
ถามอาเจียอยู่ของเจ้าได้หรือยัง
เพิ่นกินสตรอเบอรี่อยู่พี่น้องสตรอเบอรี่เพิ่นจ้ะ มาให้น้องกินน้ำแน่
ไปกินทางพุ้นทำงานกินนะอืม
มานั่งกินฟรีไหม ไป กินข้าวพี่น้องมื้อนี้ อันออกมากินอันข้าวอยู่น้ำเอื้อยมื้อนี้ก็สิมีลาบเทาแล้วก็ป่นกบ
เด้อพี่น้องมาเด้อ
อืม
นี่ก็สิเป็นผักที่บ่เอื้อเอามาพอดีเหมาะเจาะเลย
กับป่นกบ
กับป่นกบ ลาบเทา มามามากินข้าวเที่ยงมื้อนี้เอามากินอยู่พี่ แต่ว่าคอยกินข้าวเช้า
คนบ่ปกติ
คนบ่ปกติ กินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
ผัก ผักชีลาวเนาะผักชีลาว
โอเค
มาเลยเฮ้ย
โทรศัพท์พี่อุ้ย อืม
มาไว้
มันบ่เผ็ด
มันเข่ากับออกกับแม่นมาแล้วแหละโทรศัพท์ จริงครับมา จีกับมา
อืม
มาเด้อบ่สุคนกิน
สดสดสลัดเท้า
สุกหลับเท้าสักบาท ใส่หมักอันใส่หมักหอยได้เนาะคือสิครับ
มีเหลือฮะ
ที่เขาเพียว
ตู้บอกพี่เบิ้ง
ให้ให้เบิ่งหลับเท้าก่อนสักบาท
มีใจวะ
อืมไม่ใช่
อืมบ่หลาย
โอ้ยผมบ่เห็นกล่องก็ได้ ใส่หัวหอย
อืม
<laughs> เว้าแล้วว่ามีอยู่
เห็นเห็นอยู่เฮ้ย
มีอยู่แต่มันบ่หลายงมในน้องพูดละ
หัวหน้า เด้นี่
นี่บ่
อืม
อืม
ต้องขายแล้ว
กินกันนะสักบาท
ไอ้เพอนะ
เนี
แล้วเจนะสิกินห่ยังเจนะ
ย อืม
มึงห้ามได้สิกินหยังบ่กินข้าวบ่
แซ่บด้วยพี่น้อง ลาบเทาใส่หมักหอย
ยังบ่อยากบ่
เอาไว้ก่อนเฮ้ยเอาไว้ก่อน
อยากได้ฉันม่วง
เด็กๆสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่
ม่วง ม่วงตากัน
อืมสมัคร
ที่ดิ่ง
เบิ่งอันสตรอเบอรี่เพิ่นน่ะ
อืม
ดิ่ง
มันบอกให้
เกลือบ่อันนี้ด้วยน้ำตาล
ตักโดกดดี
เกลือน้ำตาลน้ำ
เพื่อสิมาฮอดจ้ะ จนเน่าจนซ้ำจนนุ่มเบิด
อืม
ทั้งเกลือทั้งน้ำตาล
มาบี้
อืมเค็ม กินฮอตตอนอยู่กรุงเทพเนาะ เอาซื้อมากิน แซ่บ อืมแซ่บอันนี้อยากสม โอ้ย เน่านุ่มเบิดเพิ่นสิมาฮอดลูกน้อยๆนะ
น้อยเอาน้ำให้ป้า กับปี ป้อนไอเด้ออีป้าจีจี
กระโปรง
อืม
เอาพริกมาแม่กินข้าวกันเดียวคือเก้า
มานิ้ว เออเออมาเรียนรถลูกนี่
เจเจ บ่เป็นอายเหี่ยวบ่อยู่ในหาน้ำมัน
ฉันเหี่ยวหั่นแหละ
เกือกอีกแล้วโอ้ย
มาแล้วแล้ว
ป่นกบ
พักนี้เราคือว่าสื่อมือต่อมือมันคือเหี่ยวแท้
มันบอกเผ็ดว่าอะไรนะ
มันไปเอามาเมื่อตัว
มันคือเหี่ยวจ้ะ
หน่วยอ่ะ ป่นกบอย่างมันบอกเผ็ด
บ่เป็นของคอยของเขา
นะคะ
ของยาวงมาให้
อืมนาวงนะคะ
เราปั่นให้
เดี๋ยวว่าจะไปป่น
มาเฮ้ย
ข้าวเรามาคนอยู่กับลูกบนมือมือสามมือ
เอาพอไหมครับ
นิ้ว
รับมาเห็นเงินเขาจะมาแล้ว
อืม หาเคยบวง
อันนี้บวก
หมดละ
เจ้าเจ๋ง แม่ไป
เจเอ้ยมึงไปเกลือเอาเหี่ยวไอ้มึง
อ้ายบ่เลยอัน
เจเจ
นั่นบ่จ้ะ
เหี่ยวอ้ายแล้วอยู่ในหาน่ะเกือกแค่ยังเดี๋ยวนี้นะ
เนี่ย
มานั่นน่ะ
หิวห้อง
บ่กินข้าว
ที่นั่งเมลูกเดียวเดียว
ห้องก็ช่วย มากินเขา
เดียวเดียว
ห่วย
เหนื่อย
อืม ยังห้อนอยู่
หูชกเล็กนะ เอาพักซี่น้ำข่าวกัน
อ่อมเนื้อ จีผักเยอะ แบบ อันนี้นะพาดใส่น้ำมันหอย
แล้วอ้อมก็อ้อมมันผูกแขนมาทำ
น้ำมันอะไร
มาสิเรื่องเหรอ
พอดีเลยค่ะพี่สวยงาม
เนี่ยเป็นมาจะเวียงว่ามันว่าอยากขึ้นไปพุ่น
เจ๊มาดึง
ฮะ
ว่าอยากขึ้นไปพุ่นนี่
มึงอะ มึงจะขึ้นไปเฮิงบ่
มาดึงเจ๊
เพราะว่าทางชวนเสือ
ตัว
ทางสวนก็เฮิงแล้ว
ใส่กับบัตรไหม เดินช่วง
เป็นนะ
ไปขึ้นไป
เดียว เดียวเดียว
หึแม่นบอกว่าเบิ่งจะเอาให้บ่
กินข้าวบ่ได้เป็นชุกนะ ย่างเลาะอยู่
เราคุณไปน้ำเลย
อืมมันหุ่นไปน้ำแบบ แบบว่ามันมันย่อยจังอัน กลับมากินไหมแบบ
มากินดิ
บ่ยันตักเหม็น บ่ได้ เวลาแปรงที่ฟันมานำ
เนี่ยพี่อยู่
ไปดมผักไผ่
ผมถือเจได้เลย
ถ้ากินแล้ว ถ้ากินแล้วไปแปรงฟันเออกิน
ยังอยู่
มานิ้วมา มาเลยบางหันเขาว่าหิ้วหิ้วบัดเฮ็ดแล้วเขาบอกกิน
น้อยอยากเล่นน้ำแข็ง
เออคอยสิกินของเจ้าและอันนี้เว้ย
บ่ให้กิน
นี่
ชาดาด้วยค่ะชาดากันหิ้วคือกันนั่นนี่เห็นนี่
กระดาษด้วยจ้ะ
เต็มถ้วย
มาแล้ว
มากินเจเจเงี้ยวอ้ายอยืนหันน่ะเบิด เช็ดให้มันเบิดช้าส่งอ่ะ
เจ้าเหนียวเหนียวหาเหนียวเหนียว
อืม
ไอ้กับพวงเลย เอามามุมเลยแล้ว เดี๋ยวลุงมาจะให้ลุงละ
ออมเขียน ทางเพิงเขียนเพียง
ผูกแขนมาทำเนี่ยอ้อมกับอ้อม
ตอนบาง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  ใครพัก
อยากกินนะ เหนื่อยกุ๊ก
จดให้แน่มียาติ่ง
บอก
บ่เห็นแห้งแล้วก็ แกบ่
อ้ำ
แกบ่นี่แกบ่
อ้าวใช่
ฮอดบ่ ยังฮอดอยู่
งานเราบ่กินบ่
กินอยู่เตียงปะ
สิกินหรือบ่กินแม่ถาม
อยู่เตียงนี่
บ่กินข้าวบ่ บ่กินอีกอะ
มากินน้ำอ้ายนี่วะ
แต่ละคน บ่ค่อยอยากกินข้าวแบบ
เจ๊
หรือมึงห้ามสิกินปิ้งไก่
กินปิ้งไก่
กินไก่
กินปิ้งไก่บ่
เอาลูก
ไปบอกแม่หนูแพ้ว่าปิ้งไก่ให้แน่ไว้
เร็วแล้ว
อ่ะให้กินได้ไหม
ย่างไปบอกเอง
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้กับเอื้อสิได้เก็บภาพบรรยากาศตอนกินข้าวไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจในเรื่องนี้เนาะแนวนี้เนาะ อืม
โดย
บ่าวนิวเพิ่นอันผ่าตัดขาเนาะพี่น้องกะอาทิตย์ อาทิตย์หน้าบ่อาทิตย์เฮ้อ
หนูแพ้ว
ก็สิได้ขึ้นไป
ไปบอกแม่ว่าปิ้งไก่ให้แน่ปิ้งหนึ่งให้ไอเจเด้อ
วันที่เจ็ดเดือนหน้า สิไปอันเอาเผือกออกเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดีปะ
ไปดิปลาลุง
สบายดีป้าลุง
ลุง อืมบ๊ายบาย
บาย
เออ
อ่ะ
เอ้า
<laughs>